กราบสบายดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะเปิดภาพมาพี่น้องเอ้ย
ดีเด้อ
อยู่ทาง
โดย
บ้านดงบางยางคือเก่าพี่น้องเนาะ เปิดคลิปกับบ่าวไลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางวัดนี่แหละพี่น้องยังบ่ได้เข้าไปเฮือนสาวแต๋วเพิ่นเนาะ พอดีว่า มาจอดรถจึกแล้วก็เห็นบ่าวไลเพิ่นมานั่งอยู่นี่เนาะ
โดย
จะคลิปแล้วมื้อนี้
สอง
สองแล้วบ่
โดย
<laughs> โอ้ยเพิ่นอยู่บ้านนี่รถเนาะ
โดย
ตื่นแต่เช้าแล้วเพิ่นก็ได้มาอัปเดตให้
แม่น
FC เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้สองคลิปแล้วว่าซั่น
โดย
โอ้มื้อนี้คือสิได้หลายอยู่มื้อนี้เนาะ
จังว่า
<laughs> ก็คือรถเพิ่น ขนดินเข้าโรงเรียนน่ะสิแล้วแล้วติเนาะบ่าวไล
แล้วแล้วจ้ะ
ไวอยู่เนาะ
แม่นคราวเดียว
คราวเดียวน่ะพี่น้อง
โดย
เพราะว่ามันจกอยู่ใกล้ๆนี่บ่นี่นะ
แม่นจกนี่อยู่นี่ข้ามไปหันบ่ฮอด
โอ้บ่พอฮอด50เมตรได้บ่
อันนั้นครับ บ่ฮอดดอกคันเฮาไล่คันเฮาไล่แบบตัดตรงนี่บ่ฮอดเลย
อืม
แต่ว่ามันโค้งนี่โค้งไปหัน
มันโค้ง มันโค้งเพราะว่ามันทางตัดบ่ได้เนาะ
แม่น
ต้องโค้งอันน่ะออกมาจาก บ่อนที่ว่าเขาเจ้าตักหั้นเนาะออกมาจุดหม้องเฮือนพ่อใหญ่
โดย
พ่อใหญ่อิหยังพ่อใหญ่คำบ่
โดย
จกในนาเราหรือในหม้องของเรานี่บ่
แม่น แม่นจกดินแล้วเลย
อื
ดินน่ะก็เราให้ฟรีเลย
ม โอ้ใจดีเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ
โดย แม่น
ยอมรับเราจะได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เราเว้านี่คือคำใดคำนั้นเราเนาะ
โดย
ยอมรับเราอยู่ ป้าบ่ไล่ผู้
ไป
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางพ่อช่างเพิ่น ขึ้นโครงหลังคาทางสาวแตวก่อนเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวเอา อันน่ะอหย่างมันเผากินบ่ว่าไรมันเผา ซิมมันนกข่อยซื้อมันเผามาฝากสร้าง
เอา เฮ้ย
โดยอยู่รถค่อยพุ่นแหละ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาง อันนั้นมื้อนี้ได้กินอีกเด้มื้อนี้น่ะเดี๋ยวตอนเที่ยงจังว่ากัน
ตอนนี้เลยบ่ได้บ่เนาะ
ฮะหิวบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
ซีมึงก่อนเด้อ
มีแนวแซ่บๆมาอันให้ทีมงานกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หัวใหญ่อยู่เด้มันเผาพี่น้องยามนี้มันเผาหลายแล้วยามนี้นะ แต่ว่าค่อยว่ามันไหม้เขาว่ายันบ่หวานเขาว่า
แม่น มันยังใหม่อยู่ต้องเหี่ยวๆหน่อยนึงเนาะ
แม่นมันต้องเหี่ยวๆหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชิมก่อน
ซีมึงดู ซื้อมาก็ บ่แพงปานใดพี่น้องประมาณ 35,000 กีบ ประมาณ50กว่าบาท
ซื้อมาแต่รัก35บ่
แม่นหลัก35เพิ่นสิเอามาขายหลายช่วงนี้ ไปให้ทางทีมช่างกินนำเนาะ ทางสาวบุญบรรณาเราก็ซื้อ M100 มาฝากเฮาซื้อ อันนี้แหละเฮา มันเผานี่แหละกินหวานๆให้ทั้ง ประตูกินน้ำพร้อมเลยให้ร้านเรากินพร้อมเนาะ โดยสบายดีเด้อ
สบายดีพ่อง่วงขึ้นดังแล้ว ทั้งเกี่ยวว่าผ่าทั้งกินน้ำเรา
ให้บ่ให้บ่าวไล่ทดสอบเบิ่งก่อนได้
บ่แม่น เอามาชูกิน
เอามาสู้กิน
แม่น
ได้กินก่อน
ได้กินก่อน
ทดสอบเบิ่ง
เอามาสู่กินนะบ่แม่น
บ่แม่นว่าเอามาผากเลยเอามาสู่กิน
เอามาพากินเลย
ของทางอาจารย์เพิ่น
โอ้โดย
อาจารย์เพิ่นชื่อมา ข่อยก็เลยขอลองชิมก่อน
เอา ให้โอ้ยยังบ่ได้เว้าซ้ำว่าเป็นจังได
แถวอะนะ
หวานอยู่บ่มันเผาน่ะ
แถววันเมืองนอกหน้าหวานเลยเนาะ
ทรงคืออยู่บ่
บอกเขาเบิ่งนี่สิเป็นสิจืด
มันยัง มันยังบ่ มันยังบ่เหี่ยวอ่ะมัน
ถ้าต้องให้มันเหี่ยว
โดยสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง
โดย ต้องไปตากแดดมันเหี่ยวก่อนแต่
เนาะ
ตอนแรกยังกิน
เพราะว่าก็เจ้าเอามาใหม่ๆเด้มันยังบ่ได้อันนั้นเนาะ
ถ้ามันใหม่มันสิบ่หวาน
มัน แม่นมันต้อง
ต้องให้มันเหี่ยว
เหี่ยวๆหลายมื้อก่อน
โดย
โดย
กาบมันเหี่ยวจังหน่อยแหละพอดี
อ่ะพอเติมเอ็มร้อย
แม่น ชนะกับป้าไว้จักมื้อสองมื้อซะ
มันป้าบ่ได้นี่แล้วเห็นแบบนี้เลยมันก็ดิ้น
บ่พากินเด้อตากไว้หลังคาก่อน
โอ้
ท่านก็เอาเมื่อผากไว้เพื่อนข่อยก่อนก็ได้
ขอบ ใจ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย
ญาติเห็นแต่กาบมันมาบัดแล้วมาผากเงินเลย
เอาเนาะหลายคนกินเดียวก็เบิดเองพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ยากเอาตากแดดดอก
เมื่อปะไว้เพื่อนข่อยก่อนก็ได้ แซ่บอยู่อาจารย์เลยพอกินอยู่
อ๋อ
ก็บ่ถึงขั้นกับบาจาง
อยากออกแบบหวานๆแล้วก็กรอบๆเนาะเพราะว่ามัน ใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยชิม
แซ่บบ่
ที่มันก็เป็นยังไงหวานดีจ้ะบ่
มึงดูพอชิมมึงดู ชิมมึงดู
เอาหัวมัน
เจ้าต้องกินหัวน้อยๆเด้อ
แม่นบ่
<laughs> เอาแม่ตู้
หักตัวน้อยได้แซ่บ
แม่น
โดย
คันหัวใหญ่น่ะมันบ่อยากหวาน
สูงแค่แถวพอเนาะกินเต็มร้อยบ่ได้หรอกนี่
เอาลานคือเก่าเราก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โยนขึ้นมาแล้วเราแม่นอยู่
เจ้ายุ่นมึงก็ฮะ
โอ้ขยันก็ย่ำไปทางไม้ข่อย
โอ้ อย่าแตกจวกแล้วเขาว่า
แตกนะ
เนาะ
ถึงไม่อันแตกเลย
ข่อยบ่อยากเสี่ยงข่อย
เป็นอะไรพอ
หวานคักอยู่
โอ้เราหวานคักอยู่เราอะ
มันถึกตะหวานกับหวานเด้
เนาะ
ต้องเอาหัวน้อยๆหัวใหญ่ไม่
ตัวใหญ่บ่จะหวานเลย
แม่น
หวานเลย
แม่นข่อยบัด เห็นหัวใหญ่ข่อยบัดแล่นใส่หัวใหญ่เลยข่อย
บ่เรื่องมันนี่ต้องหัวน้อย
โอ้
หัวน้อย
แม่นหัวน้อยจะจอยแบบเหี่ยว
กินจังหวานติ
แต่ว่าคนนี่บ่แซ่บได้หน่อยจอย <laughs> ต้องพาไปหาหมอ
<laughs>
โดยสบายดีเด้อ
โดย
โดยสบายดีสบายดี
เอ๊ะ
เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว เลาะเบิ่งก็ได้บ่หลายเด้อ
โดย
โดยอ่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้พี่น้อง ก็ได้เติบหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนแท็กซี่ว่ะเพิ่นว่าเมื่อวานเห็นในคลิป
โอ้ฝั่งนั้นรถเพิ่นจกดินพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
ซอยสองขวดคนสี่คนแบ่งกันกินบ่ได้เป็นคนแท็กซี่แท็กซี่เป็น ชอบกันอยู่ โอ้ยบานแห้งทุกคัก มายาว
คักแล้วอะไหลมายาวๆแล้วอะ
ขอบใจเด้อ
ทางพอสร้างเนาะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเอ็มร้อยขอบใจเฮาพี่กว่าเขาซื้อมา
โว้ ลงบัดนี้ขึ้นยากแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าลงไปหั้นนะ โห โอ้สาวแต๋วแสดงว่าเราไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ารถอันน่ะเพิ่นขนดินเข้าโรงเรียนเนาะ เอา หันมาเบิ่งผักแล้วก่อนบาดนี้บ่ได้เบิ่งหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เบี้ย คักอีหลีนี่เบี้ยดอกดาวเรืองพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกลายแฮงอีหลีเต็มอยู่เลยเนาะ บัดมันใหญ่นี่ก็คือแบบ เอาใหญ่ไปปลูกตาม หัวเนาะก็คือแบบที่เราปลูกนี่ก็คักเลยแหละพี่น้องเอ้ย มันก็สิ บัดมันเป็นดอกก็งามเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักชีพี่น้องเอ้ย ผักชีนี่ก็คือต้น มะอึหมากผักทองเนาะที่ว่าสาวแต๋วเรา ปลูกเมี่ยนพี่น้อง ป๋อนานนี่แฮงบ่ได้เว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้คักแฮงเลย ได้การเลยบัดนี้ โอ้ดอกบานชื่นออกหลายขนาด โอ้ผักกาดตดเริ่มสิได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มันต้องย้อนแล้วนี่สำนี้นะย้อนเอาไปกินเนาะ ย้อน กินกับลาบกับหยังพี่น้องเอ้ย ดุได้สาวแต๋วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะบางแน่ อันน่ะลาว ผักบัวเนาะผักบัวก็ บ่ต้องไปซื้อแล้วพี่น้องผักบัวนี่คือ เก็บ เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังอยากเฮ็ดแจ่วก็เฮ็ดเลาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ตะคักๆๆๆโอ้ สาวแต๋วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ปอเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวช่าง เอาไปติดอันไปติดตาว่าติดหน้าผากว่า
เซ่เป็นหยังกันน่ะ
คอยว่า
เออ <laughs> สบายดีเด้อสาวแต๋วเด้อ
โอ้เลยสื่อใช่ โอ้ยคิดว่าเพิ่นให้สิดอก
อ๋อ เออเพิ่นดีใจเนาะ
เอาใส่หัวนม
ไม่ได้เอ่ยจังว่าหัวนมไปใช้ได้ไปเอานิ้วมือยัด
อืม
เฮียนหมดละ
ปลาทูนุ่งเสื้อ
เลย
คือว่าจังซั่นปลาทูนุ่งเสือ
แล้วได้น้องน้ำฝนเอ่ยปลาทูนุ่งเสื้อ
อืม
เออ
หัวขาดแล้วนะ
มันมีแป้งเด้แป้งข้างนอกแล้วน้องน้ำฝนได้ตั้งชื่อว่าปลาทูนุ่งเสื้อแล้ววะ
อืม
เอาไปเลยดิ
อืม
มาแต่ไสเนาะ
มาจะซื้อ
ซื้อเครื่อง
เอ้า ไปซื้ออยู่ไส
อยู่ในบ้าน
ในบ้านบ่
ไปใส่หนี้เขาเจ้านะติดหนี้3 20,000 3 มื้อเลย
ติดหนี้20,000
<laughs> เลย
ซื้อหยังเหย
ว่ามื้อนั้นเขา ซื้ออัวเขาติดหนี้เพิ่น
อ๋อ
แกงหน่อไม้
ซื้ออัว
เงิน
ให้ป้าดาวเอา
ไปลาว
แล่นไปเลยลงกระเป๋าเงิน
เราเอาเงินไป
ลูกไห้เลย
อืมก็เลยแบบบ่มีเวลาเข้าไปมื้อนี้ก็เข้าไปเลยติ
เลยไปเลย เลย
เอ
เลย
อ
ได้โอกาสไปซื้อมาไว้
อาๆๆๆๆ
เอาดินเข้าอีกบ่น้อง
พี่น้องเนาะ
เสียไว้ทมบัดกินผักหมด
กินผักเบิด
บัดกินผักเบิดสิถมหม้องหั้นเนาะอ๋อ
โอ้ ตอนมีดินเพิ่นเอามาขาย
อืม
เดี๋ยวสิบ่มีดินถม
อยู่ อยู่ใกล้ๆบัดนี้ก็เจ้าเอารถเท่าใดนี่
ละ350,000
350,000อ๋อรถใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่ปานใด
ได้ค่าสุกเลย
ค่าสุก
เดี๋ยวน้องแตวสิบ่ได้ให้สุกเพราะว่าเดี๋ยวไปไว้พุ่น
เอ่อเฮา
บ่ได้ให้ชุกเลยได้จ่ายเลย
เออ
จ่ายแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
ยังบ่ได้จ่ายก็คือว่า
เอาผู้สุกให้300,000ถ้วน
แสดงว่า300,000เนาะ อันนี้พระเจ้าบ่ได้สุกให้เด้ อืม
อันนี้แต่สิสุกเองบัดนี้
เอาไปเก็บก่อนก็ได้หนีไปขี้แห่อยู่ไปไป
มันยากดอกทีมงานหลายอยู่ ซอยกันอยู่ ในฝั่งนี้ก็ยังเหลือเบิดแล้วเด้นี่
มาตำทั่วบ่มื้อนี้
ยังเหลือบ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง
คืนนี้ได้ผู้เดียวได้นะ
ฮะ
ผู้เดียวได้
เมื่อคืนนี่เราเฮ็ดผู้เดียวแล้วนะนี่
ข่อยมาหาบ่เห็น
บ่ เจ้ามาเลยเบิดเลยติ
เบิดเลย
เออ จังได๋ตุ กินข้าวแล้วบ่
ยังคอนเทน
ยังขับเที่ยงเนาะ
โดย
เออขับเช้ากินแล้ว
กินแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ยเอาลานเบิดมื้อเราก็ได้เนาะ บ่ค่อยงอแงปานใดบ่หลานเจ้าช่วงนี้ประตูบ่มี
โอ้ยคือกันนั่นแหละ
งอแงคือเก่าบ่
5 โมงมันให้แล้ว
กลางคืนเรานอนไวบ่ตุ คุมื้อนี่
บ่ได้ไวปานใด
ประมาณจักโมง
7 โมงนี่แหละ
7 โมงโอ้ก็ถือว่าไวอยู่7 โมง
7 โมง
เออ เพิ่นบ่ได้ นอนดึกปานใดดอกพี่น้องน้องอัน
บ่ได้ดักได้7 โมง
ลูกสาวแตวนี่เนาะ
แต่7 โมงแล้วนอนแล้ว
อืม ลูกเฮาแฮ่งสิเว้า9 โมงกลางคืน เจ้ายังไข้แน่หลานเจ้ายังนอนไว
ไว้เลย
เออ7 โมงทุ่มหนึ่งเรานอนเลย
7 โมงมันนอนแล้ว
แล้วตื่นจักโมงมาในโต๊ะ
3 โมง
ตี 3
โดย
ตี 3ตื่นมาลิ้นแล้วก็บ่หลับเลยบ่
บ่หลับเลยแหละ
ว้าโธ่แม่นบ่
มันบ่หลับแล้ว
จักโมงเราสิมารับอีกบัดนี้
มันบ่หลับแล้วบ้านนี้พุ่นแล้ว นอนแบบนี้ บังตอนเที่ยง
บ่เราลุก3 โมงนี่คือแบบเราบ่ได้นอนเลยบ่เราลิ้นเลยบ่
บ่ เล่นเลย
เจ้าก็ตื่นมาลิ้นนำลาวอีก
โดย
แม่นบ่ตุ
แมน
ป้า
<laughs>
<laughs> เจ้าบ่อดหลับอดนอนบ่ซะ
ให้นับไอ้นอนก็มันบ่นอนนึงมันได้ตื่นเลย
บ่เจ้าหั้นแหล้วบ่อดหลับอดนอนนำหลานบ่
อดทั้งวันแหละ
อดแต่แล้วเนาะ
โดย
เฮ็ดแนวใดซะเนาะ
โดย
หลานบ่หลับติ
นั่นหลับ
เออเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลานหลับเลยหลับขมวนเลย
อืม อ่ะ เด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยแบบว่าเพิ่นอยากตื่นยามใดเพิ่นก็ตื่นได้พี่น้อง เพราะว่า เพิ่นนอนสิบ่เป็นเวลาหั้นนะ เออ เราก็ ยามเราลิ้นเราก็ลิ้นเนาะยามเราอยากให้เราก็ให้เนาะ
โดย โดย
เออ
เดี๋ยวมันตื่นเลยกันเล่นผู้เดียวมัน
กลางคืนเจ้าลุหลานเจ้านอนเจ้าก็ไปขุดบ่ขุมมันน่ะขุมห้องน้ำ
โคตร โคตร
เอ
ไป
อ
แต่โคกแท้ดินน่ะ
เออ ขุดจักโมงจักเลิกโตะ
มันได้ดักดักเนี่ย
บ่ได้เลิกบ่ประมาณ8 โมง9 โมงก็ย่าแล้วติ
โดย
เออ
ยำได้เฮ็ดยำลานนอนนั่นแหละ
อืม
นี่ก็ได้นอนบ่ได้เฮ็ด
อืม
กันเฮ็ดแต่เช้าก็มันตื่นเลยก็
อืม
บ่ได้เฮ็ดอีก <laughs> ปะว่าจะเอาตอนนี้
อืม บัดนี้ร่าเริงแล้วบัดนี้เนาะบ่เป็นหยังแล้วเนาะ
โดย
เออสบายแล้วบัดนี้เนาะ
สบายเลย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเราคือสิบ่ปานใดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอยู่กับหลานก็มีความสุขแล้วบัดนี้เนาะ
โดยโดย
พี่น้องเนาะ อ้ายเนาะอ่ะให้ตู้เพิ่นเอาหลานเพิ่นก่อนพี่น้องแซ่บบ่มันเผานะ
ครับ
เดี๋ยวแซ่บก็ไปเอามากินอีกแล้วไอ้บ่าวยาวเฮ็ดหยังกันนะ โอ้ อืม
ไปยังครับเลย
อ๋อมีแต่คน <laughs> มีแต่คนเท่ๆแท้มานี่ฮะโอ
มาแปลก้ได้มื้อนี้ไหน
เนาะ
มีแต่คนเท่
มาแปลกแท้นี่ฮะ
โอ้ยผู้คนบ่เท่เบิ่ง เบิ่งผู้เจ้าบ่เท่น่ะเบิ่ง
โอ้
มาแปลก
นี่
โอ้
ให้เนาะ
มา
แปลกกันยังวะ
น้อยนักนะที่มาเห็นนี่
นี่แต่คอย
เอ
เอาอยากลองของใหม่เนาะข้อยก็ได้
มาใช้ของใหม่ไม่ใช่น่ะ
เอ อของใหม่ซื้อเอาเองนี่แหละ
ชื่อเอาเอง
เอามาซื่อนะ
ชื่อเอาเองเลย
เอาซื้อเอาเอง
เอาข่อยยังเว้าอยู่
USA USA
เบิ่งรถ
USA ช่างในเพจนี่แหละเนาะ
เท่าไหร่เท่าไหร่น่ะข่อยอยากได้เด้
อยากได้ป่ะ
ฮะ
เอาแท้ประตู
อยากได้เท่ตู้ เท่าไหร่
น้อยนักนะสิอาจารย์ใช่นี่นะ
ประมาณ 300,000 ปลาย
เปลี่ยนไปมัน
เนาะพี่น้องเอ้ย
พื้นมันสิดีอยู่บ่เนาะ
มันก็ ราคานี่มันก็บ่ปานได้แล้วเนาะ
ทางซื้อมันน่ะพื้นมันนะมันไกลนะ
มันคะแนนว่าของแท้ประมาณ1,000 กว่าบาทขึ้นไปแล้วมันก็สิ ดีกว่าพี่น้องเอ้ยอันนี้คือแบบซื้อมาใช้ซื่อๆเนาะเงินบ่หลายก็เอาแบบนี้แหละ
อันไหนสิใส่
เนาะ
อันไหนใส่ชื่อนะ
ก็จำเป็นแล้วเนาะ
เราแต่งพิเศษดีๆเด้
ของเราคักนี้เนาะ
นี่
ของประธาน
ของข่อย
มาแปลกได้อาจารย์
นี่
อาตูน
เฮามากะ
USA ของแท้นะ
อันนี้
อันนี้
ของ
อะไรวะ
ของเวียดเลย
บ่บุญ
99 อันนี้ ปีหนึ่งเลยนะนี่ อันนี้ UFO อ่ะ UFO ของเวียด
ปีหนึ่งแล้วก็คักแล้วเนาะ
ของเวียดตัวนี้นะ
US เวียด
ของบ่าวยาวนี่เนาะพี่น้อง อย่างเท่ของบ่าวยาว
กามา
แบบบ่ต้องอันนั้นเนาะ บ่ต้องอันว่ามันสิเป็นหยังหั่นนะ สะดวกสบาย
โอ้
รุ่นนี้บ่ต้องย่านคนดัก
2 ปีอ่ะ
2 ปีโอ้อย่าว่าเด้อ
บ่ต้องย้านคนหลักเนาะ
รักบ่เคยมีบ่
รายกันเลยเฮ้ย
หลักอยู่ไดเนาะคะแนนว่าไปเกิบมันนี่แล้วไปงานดองก็เจ้ามักเอาได้เกิบแบบบ่าวยาวนี่
มันใส่ง่ายซุกง่าย
พวกผู้เฒ่าก็เจ้ามักคือหยังนี่
แม่นๆ
พวกเรา
อลี <laughs> พวกผู้เฒ่าก็เจ้ามักอะไรได้เกิบมาดินะ
เจ้าอย่าประตูมาเอาคือประตูแท้
เกิบก็เจ้าห้องเกิบเป็นหยังนี่บ่าวยาวฮะ
ฮะเกือบกามาเรา
กามาดาวบ่เหรอ อ๋อคือเกิบข่อยใส่สร้างดาวเนาะน่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่นถ้าสมมติอะไรใส่สร้างเรา
อันนี้สร้างดาวของบ่าวไลเนาะ อันนี้ก็ทนคือกัน 4-5 ปีนี่บ่เป็นหยัง
ทน
จนเป็นห้อย
คุ้มพี่น้องเอ้ยห่อจนเบิด
ค่อย2 ปีไปแล้วจ้ะ ปีไป
เอา สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ทาง ทีมงานเพิ่นกลับมา แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางพอสร้างก็อยู่เทิงหมดแหละพี่น้องเนาะ โอ้เนาะ อัปเดตให้เบิ่งเนาะหลังคาบ้านสาวแตวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังหวะกันใหม่อีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะจังได๋ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเด้อที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณหลายๆ เนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอตัวแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้อง